สวัสดียามเช้าครับนะพี่ๆนะครับ วันนี้เรามีอ่าหลวงพ่อโสธรของปู่มหาศิลานะครับมีพระกิ่ง แล้วก็ปิดตาธรรมการแล้วฮะงานเลี่ยมกรอบเรียบเรียบร้อยแล้วพี่นะครับ วันนี้มีมาแบ่งปันพี่น้องนะครับ วันนี้ มีมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับนานยี่สิบรายการพี่นะครับ ชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อน้องเข้ามาได้เลยนะครับนะวัตถุมงคลเป็นของหลวงปู่มหาศิลานะครับ พี่นะสำหรับวันนี้นะฮะถ้าถูกใจพี่นะฮะจำอันดับรายการมาได้เลยนะครับนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์ที่หนึ่งกันเลยพี่ชายนะฮะถ้าสนใจตรงไหนติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรนะครับ เป็นหมายเลขเดียวกันนะครับพี่ชายนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับนะ รายการที่หนึ่งมาเป็นรายการนี้พี่ชายนะครับนี่ เป็นพ่อโสธรนะครับนะนี่ เป็นพ่อโสธรครับ เป็นเนื้อเงินขุดเงาพี่นะฮะ นี่นะครับ องค์ละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ องค์ละห้าร้อยห้าสิบเออองค์ละห้าร้อยนะพี่อย่างนี้ทักที่แกะแล้วผมมีอยู่สององค์นะครับ ที่แกะมาโชว์ตัวเลขให้ดูนะครับ เลขนี้เลขหนึ่งสองศูนย์นะครับ เลขโค้ดหนึ่งสองศูนย์นะครับ นี่ครับ องค์นี้เปิดอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งสองศูนย์แต่ถ้าใครเอาไปลุ้นเลขเองนะครับนะ มีนะครับคิดแค่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะพี่แพงกว่าห้าสิบบาทนะครับลุ้นตัวเลขเองนะครับ ถ้าแกะแล้วอย่างนี้นะครับนะผมคิดห้าร้อยบาทนะครับนะองค์ที่หนึ่งพี่นะครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับ แกะองค์หนึ่งมีแกะไว้อยู่นะครับ แกะโชว์อยู่ นี่ครับ นี่องค์ที่สองนะครับ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่ห้านะพี่องค์ที่สองนะครับนะฮะ นี่ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะพี่ชายนะครับ องค์ที่สองนะครับไอ้ห้าร้อยบาทนะพี่ที่แกะแล้วห้าร้อยบาท แต่ถ้าพี่จะไปลุ้นเองมีอยู่ครับนะเป็นซีนเดิมจากวัดนะครับ ก็อ่าองค์นั้นห้าร้อยห้าสิบนะครับห้าร้อยห้าสิบนะครับ มาอัปเดตให้พี่นะฮะตอนนี้อ่าเป็นเนื้อ สามเค หมดเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อเนื้อสามกษัตริย์หมดเรียบร้อยแล้วครับนะ นี่ฮะเดี๋ยวมาลุยกันรายการต่อไปพี่นะฮะรายการที่สามนี่ฮะรายการที่สามนะครับจะเป็นอ่า รายการที่แกะลุ้นแล้วนะครับ จะเป็นเลขโค้ดเบอร์สามสามโอ้โหเลขสวยด้วยพี่นะฮะเลขสวยด้วยครับพี่ชายนะครับนี่ฮะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นพี่ชายห้าร้อยบาทเท่านั้นครับนะ ไม่เป็นไรครับเลขโค้ดเลขเบิ้ลเลขสวยไม่เป็นไรครับเรามาแบ่งปันอยู่แล้วครับนะ นะฮะห้าร้อยบาทพี่นะฮะรายการที่สามครับ เก็บได้เก็บครับพี่ชายนะครับนางหลวงพ่อโสธรพี่นะฮะผมบอกเลยว่า สวยอยู่แล้วพี่นะครับสวยอยู่แล้วครับนะและเป็นของปู่มหาศิลาด้วยพี่ราคาก็ขยับขึ้นเรื่อยๆพี่นะครับนะไม่มีลงเลยนะครับผมบอกเลยนะครับ นี่ครับรายการที่สามนะครับแต่ถ้าใครอยากลุ้นซีนเดิมก็เป็นแบบนี้พี่นะฮะ เป็นซีนเดิมมีตาโลโก้วัดชัดเจนพี่นี่ฮะ เป็นรายการจองนะครับพี่ชายไม่ใช่รายการลุ้นนะครับนะฮะ ราคาแต่ตัวพี่นะครับผมบวกมาแค่หน่อยเดียวนะครับ นี่ฮะผมบวกค่าส่งค่ากำไรมานิดเดียวนี่ครับ นี่ครับองค์ห้าร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะเงินกระไรเงินกระไรทองเท่ากันพี่ขุดเงา นะครับและต่อมาเป็นรายการที่สี่ครับพี่ชายนะฮะรายการที่สี่นะครับไม่มีแกะแล้วเลยครับนะ แต่ต้องแกะโชว์พี่น้องกันแล้วกันครับองค์ที่ผมแกะนี่ครับ แต่ถ้าใครอยากซีนเดิมนะพี่นะอ่าเนื้อลมดำขุดเงาเนื้อสวยนะครับแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทพี่ก็บูชาได้เลยครับ นะฮะการันตีพระแท้พี่นะฮะซื้อหากับผมสบายใจได้พี่บอกกันตรงๆครับ ไม่มีหมกเม็ดครับ ครับพี่ชายนี่ฮะผมก็อยากแกะอันนี้นี่ไงพี่ครับสวยมากนะครับนะผมบอกเลยผมบอกพี่ๆแล้วนะครับว่าสวยมากรายการนี้ครับรายการที่สี่ นี่ฮะ องค์ที่สี่นะฮะ นี่ครับขุดเงาสวยมากพี่ลมดำขุดเงาพี่โอ้โหเลขคนเบอร์หนึ่งเก้าเลยครับสวยๆเลยนะรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทเองพี่ชายนะครับหรือได้เอาลุ้นลุ้นกันสี่ร้อยห้าสิบบาทพี่ นี่ครับแบ่งปันเบาๆพี่ชายนะครับแบ่งปันเบาๆ นะครับหลวงพ่อโสธรพี่สวยมาก นี่ฮะ ลมดำขุดเงาพี่นะฮะรายการที่สี่นะครับพี่ชายรายการนี้นะครับต่อมารายการที่ห้าครับมารายการที่ห้ามาเป็นรุ่นนี้กันบ้างพี่นะครับเป็นรุ่นของอ่านี่นี่รุ่น หลวงพ่ออ่าเป็นพระกิ่งพี่นะฮะเป็นพระกิ่งของหลวงปู่มหาศิลาพี่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะตัดให้พี่น้องได้ดูพี่เป็นเนื้ออะไร วันนี้มาแปดองค์พี่นะเนื้อละองค์เลยสวยๆชอบองค์ไหนก็ทักกันเข้ามาได้นะครับพี่ นี่ครับโอ้โหเปิดออกมาพี่องค์นี้นะครับ โอ้โหยังสวยพี่นี่ฮะ รายการนี้ครับนะรายการที่ห้านะครับเป็นอ่า เนื้อทองแดงผิวลุ้งหน่อยนะฮะทอรอนะเลขโค้ดเบอร์สาม สามศูนย์สี่พี่นะฮะสามศูนย์สี่พี่รายการนี้นี่เขาองค์สี่ร้อยห้าสิบบาทพี่ชายนะฮะสี่ร้อยห้าสิบบาทเลยครับไม่โทษครับ นะฮะสี่ร้อยห้าสิบบาทพี่นะครับรายการนี้พี่รายการที่สี่อ่านะครับรายการที่ห้า มาลุยต่อรายการที่หกครับ เดี๋ยวมัน รายการที่หกพี่ชาย โอ้โหรายการที่หกพี่ องค์นี้สวยจริงๆนะครับรายการที่หกเปิดออกมาเป็นเนื้อลมดำเนี่ยมีกิ่งทุกองค์นะครับพี่ชายนะครับมีกิ่งทุกองค์นะครับนี่ เป็นเนื้อลมดำครับนี่เลขคนเบอร์เก้าสามหนึ่งพี่โอ้โห นะฮะสี่ร้อยห้าสิบบาทนี้นะฮะเก็บได้เก็บพี่ชายเลยครับผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับจะหมดแล้วพี่ก็จะหมดแล้วก็ก็หามาให้พี่น้องให้ได้พี่นะฮะเปลี่ยนหน้าพระไปเลยนะครับ แต่พี่น้องที่เข้ามาใหม่ก็ยังไม่มีก็มีนะครับนะ ไงก็ฝากด้วยนะครับนะรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบครับพี่ชายนะฮะ มาดูกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับนี่นะฮะรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดครับโอ้โห รายการนี้เปิดมาโอ้โหเสียงกิ่งไพเราะมากพี่นะครับเป็นเนื้อธนาชนวนนะครับโอ้โห เนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับนะ นี่กิ่งนะครับเราอ่อนออกจากบ้านออกไปทำงานค้าขายเปิดร้านพี่เขย่าเลยนะครับเขย่าเลยครับนะ เขย่าเรียกทรัพย์เลยพี่นี่ครับ นะฮะสี่ร้อยห้าสิบนะครับนะรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปดมาเปิดกันต่อพี่ โอ้โห รายการนี้ก็สวยมาก รายการนี้ครับเป็นเนื้อ ทองระฆังซาตินเลขคนเบอร์เก้าหกหนึ่งพี่โอ้โห ทองระฆังซาตินนะครับ เนี่ยสิ่งดิ่งเพาะเลยครับนะฮะทองระฆังซาตินนะครับพี่ชายนะครับรายการนี้รายการที่แปดนะครับนะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ มาดูกันต่อพี่รายการถัดไปครับรายการที่เก้านี่นะครับ รายการที่เก้าพี่เลขค้นเบอร์เก้าสามแปดสามพี่ เลขค้นเบอร์แปดสามนะพี่จ๋านี่ฮะ เป็นเนื้อสนิมอ่าเนื้อทองแดงข้าเบ้านะพี่นะฮะเป็นเนื้อทองแดงข้าเบ้านะครับ นี่ฮะสี่ร้อยห้าสิบบาทพี่สวยๆนะสำหรับคนชอบคลาสสิกแต่ข้าเบ้านี่ถือว่าเป็นหนึ่งเนื้อเลยนะฮะที่น่าสะสมน่าเก็บพี่นี่ครับ ขออนุญาตตัดนะพี่นะ โอ้โหรายการนี้เปิดออกมาครับพี่ชาย รายการนี้เปิดมาครับนะรายการที่สิบนะครับนี่ เนื้อทองขาวครับโอ้โหเนื้อทองขาวเลขคนเบอร์สี่ศูนย์สองเนื้อทองขาวเลขคนเบอร์สี่ศูนย์สองพี่โอ้โห เนื้อทองขาวนะครับเนื้อมหานิยมพี่ เนื้อทองขาวนะครับนะฮะรายการนี้ผมขอห้าร้อยบาทนะครับเป็นรายการบนนะครับผมขอห้าร้อยบาทนะพี่จ๋านะครับมาลุยต่อพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดเปิดมาพี่ชาย โอ้โห รายการนี้ครับเนื้อทองแดงซาตินครับเลขค้นเบอร์หนึ่งห้าศูนย์นี่ฮะกระดิ่งเพาะครับนี่ฮะ นะครับรายการนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้ก็แบ่งไปพี่น้องสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนะรายการที่สิบเอ็ดนะครับ มาลุยกันต่อพี่ชายครับรายการต่อไปครับ รายการที่สิบสองครับ โอ้โห รายการที่สิบสองครับเป็นรายการสนิมเขียวนะพี่นะฮะโอ้โหรายการนี้คลาสสิกครับ สายเก็บต้องมีเลยพี่เก็บได้เก็บเลยนะครับรายการนี้เนื้อสนิมเขียวเลขโค้ดเบอร์สามหกสี่พี่เลขโค้ดเบอร์สามหกสี่พี่นี่ฮะ เนื้อสนิมเขียวนะครับรายการนี้รายการที่สิบสองครับ สวยมากนะครับถือว่าสวยเลยนะครับนะสี่ร้อยห้าสิบนะครับ มาลุยต่อวิชาการไปครับนะรายการที่สิบสามครับรายการที่สิบสามครับเป็นพระปิดตาพระประการพร้อมเลี่ยมกรอบมาแล้วนะครับนะเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารเลขโค้ดเบอร์สองศูนย์สี่นะครับเลขโค้ดเบอร์สองศูนย์สี่ครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องนะครับที่ห้าร้อยบาท นะครับขอแบ่งปันพี่น้องที่ห้าร้อยบาทครับ นี่ฮะ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับรายการที่สิบสี่ครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟโบราณพี่นะเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์พี่รายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบครับแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบครับนะ ค่ากรอบผมไม่ได้บวกกำไรให้พี่นะท่าทุนนะครับมาลุยกันต่อพี่ชายครับรายการนี้ครับเป็นรายการที่สิบห้านะครับเป็นเนื้อทองแดงหลบดำครับนะรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบครับเลขโค้ดเบอร์แปดเก้าสองนะครับเลขโค้ดเบอร์แปดเก้าสองพี่เลี่ยมพร้อมใช้เลยนะครับไม่ต้องเสียเวลารอเลยนะครับนะไปไปที่อื่นพี่นะมีแน่ร้อยห้าสิบอย่างนี้นะครับ นะครับ มาลุยกันต่อพี่ชายครับองค์ต่อไปพี่องค์ที่สิบแปดนะครับ อ๋อสิบหกพี่องค์ที่สิบหกนะครับนะเป็นเนื้อนี่ฮะ เนื้ออะไรพี่ เหมือนเนื้อมหาชนวนนะ น่าจะมหาชนวนนะพี่นะครับ อ่านี่น่าจะเป็นหามหาชนวนนี่ นี่ เลขคนเบอร์สองศูนย์สามพี่นะครับรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาท ใช่ไหมพี่ นี่ก็มหาชนวนนะน่าถามมันจนโบราณพี่ นะครับถ้ามหาชนวนผมขอห้าร้อยพี่ชายนะครับนะครับขอห้าร้อยบาทนะครับ ไม่เป็นไรพี่พูดแล้วสี่ร้อยห้าสิบจบให้ไม่เป็นไร นะสี่ร้อยห้าสิบจบให้พี่รายการที่สิบหกครับนะต่อมาเป็นการต่อไปนะครับนะพี่ชาย รายการต่อไปครับเป็นรายการที่ สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดครับนะเป็นสมเด็จทรงไก่พี่ชายรุ่นเศรษฐีพันล้านนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟพี่ รายการนี้เลขค้นเบอร์สอง ศูนย์หกครับเลขค้นเบอร์สองศูนย์หกพี่รายการนี้สามร้อยบาทนะครับพระแท้การันตีแท้นะทางคลิปนะฮะนี่ นี่ครับนะสามร้อยบาทพี่ชายนะครับในการจอง นะครับมาดูต่อพี่การต่อไปครับนะ รายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่แปดครับเป็นเนื้อทองแดงโบราณพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งสองห้าเลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งสองห้าพี่ชายเนี่ยรุ่นเศรษฐีพันล้านครับสมเด็จสงไก่ครับพิมพ์โลหะนะครับรายการนี้พี่นะฮะรายการที่สิบแปดครับ สามร้อยบาทเท่ากันพี่นะครับยกคู่ห้าร้อยห้าสิบพี่นะครับนะ ต่อมาครับรายการต่อไปพี่รายการที่สิบเก้านะครับนะครับเป็นพระปิดตาจัมโบ้นะฮะเนื้อผงพุทธคุณนะครับทำผิวโบราณนะครับ นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์เจ็ดสองนะครับเจ็ดสามนะครับนี่เลขโค้ดเบอร์เจ็ดสามนะพี่นี่ฮะสวยๆเลยครับงานคลาสสิกครับรายการนี้สี่ร้อยบาทพี่ชายรายการนี้สี่ร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบแปดครับนะรายการที่แปดครับเป็นเนื้อนะฮะ รายการนี้เป็นเนื้ออ่า เนื้อผง เกสรเอ๊ะเนื้อผงอันนี้ครับ เทียนชัยนะครับเนื้อเทียนชัยอ่ามีรอยเทียนอยู่เนื้อเทียนชัยนะครับนี่ สวยๆครับนะทำผิวโบราณนะครับเนื้อเทียนชัยทำผิวโบราณพี่ เลขโค้ดเบอร์พี่ตรงนี้นะ หนึ่งสามหรือหนึ่งสามนะหนึ่งสามนะ เหมือนหนึ่งสามนะครับนี่ฮะ พอดีเรียบกรอบปิดไปแล้วพี่นี่ฮะรายการนี้สี่ร้อยบาทนะพี่ชายสี่ร้อยบาทนะครับนะรายการที่สิบแปดนะครับนะ สวยๆเลยครับนะสวยๆเลย นี่ฮะ ต่อมารายการถัดไปครับพี่ชาย รายการถัดไปครับรายการที่สิบเก้าครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพญาครุฑเนื้อนวะนะครับเหลือองค์หนึ่งพี่นะรายการนี้พี่นะครับคิดเป็นไปพี่น้องที่ห้าร้อยบาท แถมกรอบให้เลยครับนะมีองค์เดียวเหลือองค์เดียวนะครับห้าร้อยบาทแถมกรอบเลยครับนี่ฮะ ใครปิดได้ปิดมาพี่พิเศษให้แล้วนะครับนะพิเศษให้แล้วนะครับองค์ที่สิบเก้านะครับ นี่ฮะ ต่อมาองค์ที่ยี่สิบครับ องค์ที่ยี่สิบครับนะเป็นพระพรหมนะครับนี่ พระพรหมสี่หน้านะครับ เลขคนเบอร์หกหนึ่งเจ็ดนะครับนะเป็นเนื้อสามศาสตร์พี่รายการนี้แบ่งไปพี่น้องที่ห้าร้อยบาทนะครับแบ่งไปพี่น้องที่ห้าร้อยบาทนะครับนะ สวยๆเลยนะครับนะรายการนี้ รายการยี่สิบสองนะครับนะยี่สิบสอง ใช่ไหม ยี่สิบสองยี่สิบสอง ต่อมาการยี่สิบสามครับนะเป็นลงยามุกพี่ นามุกม่วงนะครับลงยายี่สิบสามนะครับเลขโค้ดเบอร์สองสองสี่ศูนย์พี่รายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับนะรายการยี่สิบสามนะครับ ต่อมายี่สิบสี่ครับลงยามุกชมพูครับ เลขโค้ดเบอร์สองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งสามสามพี่นะครับรายการนี้ก็สี่ร้อยบาทนะครับนะสี่ร้อยบาทจะส่งฟรีนะครับนะของปู่มหาศิลานะครับนะ ต่อมารายการยี่สิบหกครับรายการสุดท้ายครับ นะเป็นลงยางมุกชมพูนะครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับสวยๆเลย นี่ครับสี่ร้อยบาทนะครับนะขออีกองค์นึงพี่นะรายการยี่สิบเจ็ดอีกองค์นึงครับเป็นเนื้อนวะนะครับนี่เนื้อนวะโลหะนะลงยาดำพี่เลขคนเบอร์สามเจ็ดสามพี่นี่ฮะ รายการนี้พี่นะสวยๆเลยครับนะ แบ่งปันพี่น้องนะห้าร้อยบาทนะครับเนื้อนวะเนื้อนวะ อ่ะปิดให้พี่นะปิดให้ขอสี่ห้าปิดให้ครับนะรายการยี่สิบเจ็ดนะครับสัปดาห์นี้เรามีแบ่งปันประมาณนี้พี่ชายนะครับ แต่ยี่สิบเจ็ดรายการนะครับชอบถูกใจรายการไหนติดต่อเข้าไปได้เลยนะครับนะวันนี้ก็พิเศษให้พี่น้องนะครับใน อี พี เช้าเดี๋ยว อี พี พระต่อไปครับผมบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับนะกับรุ่นพุทธศิลป์ของหลวงปู่จือต่อครับนะภาพของวันนะครับ วันนี้ก็กราบขอบคุณขอบใจทุกคนมากครับที่ติดตามขอบคุณมากครับ